สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียมีคนพิเศษมาเฮียนค่ะท่านผู้ชมยองมาหลังบ้านพร้อมค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นอยากบอกเลขค่ะเอ่อเป็นไผบ่ได้ไปเบิ่งกันกันนะค่ะท่านผู้ชมย่างข้านโกข้านโกยมากค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
แม่ใหญ่ค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีจ้าพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
ครับ
หวยคำโค้งกับแม่นดีเพิ่นฝัน
แม่น
เพิ่นถือพร้อม
ครับ
แปดหาเนาะแม่เนาะ
แปดห้า
อ้ายเพิ่นมาบอกอ้ายพี่น้องค่ะท่านผู้ชม
เป็นยังไงแม่
ฝันฝันว่าแปลบุญบ้านบ้านอื่น
อัน เออ เออ
ไปดีพันกลับมามาบ้าถือกบ้านบ้านนี้หลงบ้านเนี่ย
เออ
กลับขึ้นไปไม่ดีบ้านนี้กลับขึ้นไปเอาบุญไม่อีก ไปนี่ไปถามเข้าเจ้าว่า อันผู้เจ้าอันบุญบ้านผู้เจ้าสิแม่นว่าสั่นอันคอยหลงบ้านแม่บ้านคอยไปทางไถเฮือบอกคอยแน่ว่าสั่น
เออ อืม
บ้านนี้ อันเจ้าไปงานนั่นมองเจ้าไปเอาบุญพุ่นเด้อว่าสั่นไปถามข้าเจ้าว่าสั่น
อืม
พอดีเบ้าของสั่นอ้ายพันโพโลมาที่บ้านนี่
อืม
อ้ายอันอ้ายลุงอันละเพิ่นเป็นลุงแห่งเอื้อนเพิ่นอ้ายเอื้อนนี่ละ
นับถือกัน
บ้านนี้
เพิ่นเสียหลายปีแล้วเด้เนาะแม่เนาะ
อันเอาแม่บ้านนี่เป็นจักบ้านยังบ่บ่รู้
ไปสองปีเลย บ้านทางง่วย
โอ้ในความฝันที่บ้านสงวย
เออ ไปเอาบุญบ้านทางง่วย
อืม อืม
เอาคือว่าหลง
ก็ยังมาหูจักอยู่บนบ้านทางง่วยนั่นบัดมาแห่งหลงหลงบ้านเจ้าของ
โอ้กลับไปไหม
อืม
กลับไปไหมกลับไป ไปพ่ออ้ายเลยเห็นกัน
อืม
กอดกันไห้ดิบัดเจ้าไปยังไดมาจังไดก่อยคือบ่เห็นเจ้าจักเทียว่าซั่น
เออ
เพราะในในในความฝันว่าเพิ่นตายไปว่าเพิ่นตายบ่
ในความฝันดินี่ หูจักว่าเพิ่นตาย
อืม
ยังกอดกันอยู่
อืม
อืม
บาดีพอดีให้กอดกันอยู่ก็เลยว่า อันบอกเรียกข่อยแน่
อืม
เพิ่นกับมีแต่ให้
อืม
บัดสองดิบัดบอกเรียกข่อยแน่
เออ
เพิ่นเพิ่นก็เลยว่าแปดแปดห้าว่าจันมาซ้ำใส่หูนี่ล่ะแปดแปดห้าวางสิ
แปดแปดห้า เดี๋ยวเดี๋ยวบัดให้สิขันแม่ใหญ่ก่อน
อืม
อันเพิ่นฝันก่อนหวยขามโค้งออกแปดห้า
เออเมื่อบุญนั่นล่ะ บุญ
เออ บุญเขาสาก
บุญบุญข้าพดับดิน
บุญเขาประดับดิน
เพื่อนเพิ่นไม่กินข้าวพดับดินกับพระเจ้า
อืม
โอ้เนาะ
บาดนี้เพิ่นเลยลงมาหาน้ำเชียกับเก่ามาเชียเพิ่นเลยมาเว้าให้ฟัง เอาลงคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่
มันจันทร์เมื่อกี้นี่
บาดนี้แม่ใหญ่เพิ่นไปซื้อขามโค้ง
เพิ่นไปถืออยู่ที่บ้านเพิ่นไปถือ
อืม
ถูก
อยู่
ไปซื้อ
ถูกแปดห้า
ถือแปดห้า
นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม
ซื้อ แต่อยากหัว
เพื่อว่าไปไงเด็กไงเนาะ
แต่ว่าเฒ่า
มันเจ็บไปไปไง
เลขใหญ่นี่เพราะว่า ตอนเฮาไปเผาเนาะแม่เนาะยังออกเจ็ดห้าเลยอายุเพิ่น
นั่น
อายุเพิ่น
ตอนเพิ่นเสียเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ที่น้ำเสียไปเผานั่นก็เว้าให้ เอฟ ซี ฟังพร้อม
รถอันนั้นพร้อมนั่นใช่รถมันแก้ที่แบบ
แกแก้ศพเพิ่น
แม่นแก้จบที่ว่าอ้อมเม่นไปเผาอีก
สองเก้าบ่ฮึคันข้อยจำบ่ผิด
ไปตามเล่าวความเม่น
อืม
ข้ามโขงพร้อม ทั้งไทยทั้งลาว
สองปีแล้วดิเนาะแม่เนาะ
นี่ละที่ปีสอง
ใช่ ปีที่สองแล้ว
เฮามาอยู่บ้านแม่เฒ่าเสียแม่
แม่น
พ่อลุงแม่
นี่ละ ปีปีสองนี่
อ้ายพี่น้องแม่ใหญ่ค่ะท่านผู้ชมพ่อลุงน้ำเชียนี่ล่ะ พ่อลุง ดะบ่าวเจ้าหั่นบ่เฒ่า แม่นบ่ฮึแม่
เออแม่น แม่นแม่ป้า
คนนานบ่
เพราะว่าทาง
อืม
ทางเก่ามาเชียนี่สิเป็นผู้พี่ พี่น้องเอากัน <laughs>
ฝัน
ฝันเห็นอ้าย พี่ชายบ่ฮะ
ฝันเห็นพี่ชายนั่นล่ะ
อืม
อืม
พี่น้องกันกับกับพี่ชายล่ะ
กอดกันเลยแม่นบ่
กอดกันไห้ใส่กัน
สิบใส่หูอีกทีเลข
เออก็ยังยังวันจังใดจังไปถามเอาเลขเพิ่นเนาะ
อืม
บอกเลขข่อยแน่บอกเลขข่อยแน่เพิ่นก็บ่ทันบอกมีแต่ไห้นะ
กอดกัน อืม
บัดนี้ถามอีกเที่ยสองก็กอดกันอยู่หั่นล่ะบอกเลขข่อยแน่อืมบัดนี้ แปดแปดสองโอ้แปดแปดห้า
อืม
แปดแปดห้า
แปดแปดห้าว่าซั่น แปดแปด
เอาแม่เจ้าลองตีจากจากพ่อลุงบอกดู กอดกันเด้
กอดกันนี่ก็อันก็มีแต่ผู้เฒ่าเนาะ
เลขพี่น้อง ผู้เฒ่า
เออคันว่าเก้าซี่ก็อันคันว่าหาซี่ก็อัน เก้า เก้าซี่เก้าเก้าไปจั่งซั่นล่ะ
เอาแม่เฒ่า แต่ว่าพ่อลุงนั่นคือบอกแปดแปดหาเนาะ
เออ
กอดกันข่อยเคยฝันน่ะนะมันมันออกกันแม่คันเฮา
อายุเพิ่นนี่ เจ็ดสิบห้าเนาะที่เพิ่นเสียเนาะ
เจ็ดสิบห้าตอนเสียดิเฒ่า พ่อสอเท่าไหร่ฮึแม่เจ็ดสิบห้า
จักแล้ว
จักแล้ว
ถามพ่อเชียง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเขียนลงไป
อืม
ประมาณ สองสี่เก้าหยังจักอย่าง ก้อนพะไย
ก้อนตัว
ก้อนพะไยสิบสามปี
ก่อนก่อนอีผัว
ตัวเท่าเลือดถ้ายังก้อนพออยู่
ก้อนพะไยก้อนพะไยประมาณสามปีก็อาจจะอยู่สองสี่เก้าสองหรือเก้าหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปไล่เบิ่งครับพี่น้อง
อืม
ครับ
เอาของแม่ใหญ่เพิ่นสิว่ากอดกัน
ไม่ใช่ตีเนาะไม่ใช่ตีเลข
สี่ห้าติแม่
คิดว่าอันผู้หญิงกับผู้ชายเนาะ
อืม
กับผู้ชายก็ตีว่าหาแต่ว่าเพิ่นเฒ่าแล้วก็คิดคิดว่าหรือสิแม่นเก้าจังซี่นะ
อืม
แม่นบ่ซั่น
เก้าแปดบ่
เออผู้หญิง
เลขพี่น้องพร้อมเนาะ
เออ
อีพ่อลุงเพิ่นก็เฒ่าพร้อม
เออพี่น้องพร้อม
พี่น้องกอดกัน
เพิ่มพี่น้องอืม
เก้าแปด
อืม
เพิ่นบอกเป็นโตแล้วดิค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าย่านย่านมันหลุยไปย่านว่าเอ้าเฮาก็ว่าไปตีใส่กอดกัน
ถ้าถ้าเขาจะหวนลงก็จะเป็นแปดสี่เพราะว่า
เออ
ที่ที่บอกหวนคนบอกขึ้น แต่เขาจะตีไปอีกตัวหนึ่งก็คือจะแปดสี่
อืม อืม
เราจะลดแต้มหนึ่งเด้คุณว่าแม่
แต่ว่าของเล่าวมันตรงแปะนี่เนาะ
ของเรามันตรงเลย
ของของเพิ่นเพิ่นตรงแม่ค่ะท่านผู้ชมไปหวยข้ามโค้งแล้ว
ครับ
แม่ใหญ่ได้กินแล้ว
<laughs> ได้
เออ อยากว่าอันนี้
ค่ะ
พี่บาได้กบมากันเลย
นี่กันไว้ กันลดแต้มให้
พี่บาได้กบมาเจอกันเตี้ย พอลุงเพิ่นเป็นคนตลกเด้อค่ะท่านผู้ชมคือคือน้ำเสียนี่ล่ะ อันเดียวกันเลย เป็นคนผงผางคือน้ำเสีย
ผงผางถูไปถูมัน
คู่หูน้ำเสีย <laughs> จังได๋มา
เทกัน
เตะสวงข่อยไหม
เอ้ยจำบ่
เพื่อนล่ม
อืมเตะ
ลืมอีก
งอย
หยอกคักเว้ยเก็บเลย
นี่แหละครับผม
งอยตับรถมัน
อืมหยอกแก่โพด
ไม่ใช่ประกอบมัน
อืม
หัวรู้ไปแล้ว
เพิ่นก็เสียไปแล้วค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับ
เก้าแปด
บอกแปดแปดห้าเป็นเลขเบิ้ลหนาเด้อ
อืม อย่าลืมตีกอดกันเด้อค่ะท่านผู้ชม
แปดแปดห้าว่าซั่น มันอยากว่า ผู้เมียขึ้นสิแกล้งเลยดิ
ก่อนที่แจ้งอีก
อืม
นี่ค่ะ แปดแปดห้า
ย่านจำบ่ได้เว้าให้กันฟังแต่อยู่ในบ่อน
อืม
เป็นสิมากิน
ลดแต้มในเด้อพี่บอกคนคนบอกขึ้นเนาะ
เขาประดับดินเนาะ
เออเพิ่นสิมากินข้าวอัน
บุญเขาบุญเขาสาก
สากเขาคุณ คิดว่าก็เอื้อนเพิ่นอยู่ดอก
อืม บ่ลืมกัน
มาเด้อพ่อลุงเอ้ยมากิน เอามาส่งแล้วก็บอกเล่าอยู่
อืม
ฝันเห็นหอดพอลุงโอ้อัน
ท่านได้ไปไสบ่หือคือมาเนาะ
จักแล้ว
ผูกพันกันแล้ว
พอเขาอีเยี่ยมนี่
ประเด็นมา
เออพอสาวบุตร พอเพิ่นอีกผัวเพิ่นอีก
ฟันตอนไหน
มือเดียวกันเลย
เอ้า
ป๊าดฝันเห็นแต่ผี
เออฝันเห็นผีเลยเอื้อนเพิ่นอยู่มากินข้าวมากินอีหยังอยู่
อืม
ไป
บ่ฝันเห็นยาอ่อน
บ่ว่าฝันเห็นจักเทียเท่าอันนี้
อัน
จักว่าเป็นจังไดบ่ฝันเห็นเล่าจักเทีย
เจ้าก็บ่ฝันเห็นแม่เจ้าของจักเทื่อ
บ่ฝันตั้งแต่ที่ออกหกสองพุ่นล่ะ
ข่อยนั่นฝัน
แต่ปีกายเออเจ้าที่เจ้าฝัน
อืม
ไปก็ฝัน
บ่เห็นพระฝันเห็นเล่าจักเทียอยากฝันเห็นอยู่
อันนี้บ่ฝันเห็นพ่อกับแม่จักเทื่อ <laughs> จักไปนึกเพิ่นไปเกิดแล้วเนาะเฒ่า
อืม
สิไปเกิดละติ
เกิดแล้ว
อืมแต่ว่าพ่อก็ไปตั้งแต่เจ้าอายุสิบเอ็ดปีแม่นบ่
สิบสอง
สิบสอง แม่ก็หัวก็ไปวังแต่งงาน
แม่น
แม่ไปยี่สิบปีแล้วเนาะ
ได้ยี่สิบเอ็ดปีแล้ว
อืม เอาค่ะท่านผู้ชมแนวทางนี่เป็นของแม่ใหญ่เนาะ
ครับ
ค่ะ เทียมันเข่าของอีแม่ค่ะ
แม่น
เลขงามอยู่เด้เฒ่า เฒ่าว่าหันแปดหาดังเนาะแม่เนาะ เห็นบ่บ่ออก
เอ้ามือก้อนนี่อันเข้าเจ้ามาขายอันเล็กลอตเตอรี่เนาะ
อืม
อันอยากซื้ออันแปดหาว่าซั่นโอ้แปดหาดังดิอันแม่ว่าซั่น
อืม
เดี๋ยวนี้ดังแปดหาขนาดเลยว่าซั่นอัน
งวดก่อนอันนี้เว้าถึงงวดก่อนเนาะ
แม่น
บ่งวดนี้ล่ะเพิ่นเว้ามื้อบ้านมื้อก้อนนี่แม่
งวดนี้งวดนี้ก็ตามอยู่บ่
โอ้งวดนี้ก็ดังอีกบ่
เออเพิ่นว่าแปดหานี่ดังเป็นดังดิแม่ว่าซั่นอันเท่าอันนั้นว่า
โอ้
มันบ่มีเยอะนะ
คนยังคนยังตามอยู่
เออคนยังตามอยู่
แม่น
แม่น
ย่านตลบหลังเนาะ
เอางวดก้อนงวดก้อนมันบ่ออกมันบ่ล่ะ
อืม แม่น
แม่น
บ่แน่
อืม
บ่แน่บ่แน่
มันบ่ออก
ดังหลายลบมานี่ได้บัด
อืม
เดือนสี่
มันแล้ว
เดือนเตรียม
เท่าแต่ว่าอีพอลุงบอกกัน มันจะมีอยู่สองแบบเด้ที่น้ำเชี่ยประสบการณ์กับ เอฟ ซี เจอมาพี่บอกคนคนบอกขึ้น เพิ่นพอลุงบอกตรงๆก็คือแปดแปดห้า
แม่น
มันจะเป็น เจ็ดเจ็ดห้าหรือว่าเก้าเก้าห้า
นี่ ดักลงมาลงล่างเลย
เอออันนี้ดักแล้ว
รถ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 ทั้งหน้าอันนี้รถ
อืม
อืม
ทั้งหลัง
รถแต่ทั้งนานล่ะแม่น
อืม
กันไว้น้ำหมดเลย
อยู่
เอาตรงพอลุงบอกนี่ล่ะเนาะอยากให้ได้ตรงเนาะแม่ว่าบ่
โอ้ย
อยากได้ตรงเนี่ยนะ
อยากได้ตรง
อืม
อย่าลืมหมุนเอาน้ำที่ออกเบิ้ล
โซกันเด้อค่ะท่านผู้ชมโซกัน เอฟ ซี ว่าจังไดอย่าลืมกอดกันเด้อค่ะ
ครับ ผมมาฝากพี่น้องที่
เอาสำหรับคลิปนี้ ก็เป็นแนวทางของแม่ใหญ่เนาะ
ครับ
ค่ะพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ